โปรดเปิดประตู ฉันต้องการพบพระเจ้า คุณไม่ควรขับไล่คนแบบนี้ คุณควรฟังพวกเขา มีคนเสียชีวิต มีบางอย่างที่ฉันต้องพูด เฮ้
เด็กผู้หญิงผู้น่าสงสารดูเหมือนว่าเธออยากจะพูดอะไรสักอย่าง พระเจ้าของเรามักจะหวานมาก ฉันไม่เคยคิดเลยว่าเขาจะเขี่ยผู้หญิงที่กำลังหลับใหลอยู่แบบนั้น อะไร ผู้หญิงคนนั้นกำลังทำอะไรอยู่ตอนนี้
ชิ มันโง่แต่ ฉันจะไม่ยอมแบบนี้ สูง ความพยายามครั้งที่หนึ่งในการปีนกำแพง ตกลง อ้า ลองครั้งที่สอง ฉันจะเจาะประตูไม้ ล้มเหลว ลองครั้งที่สาม ลองครั้งที่สี่ <laughs> ทุกอย่างล้มเหลว ฉันทำอะไรผิด แต่ฉันไม่สามารถกลับไปที่เมืองของฉันได้ หากไม่ทำอะไรสำเร็จ ไม่ว่ายังไง ฉันสาบานว่าจะตามหาคุณให้เจอ ดยุคแห่งลูเซีย และฉันจะไปค้างคืนที่ไหน ดูเหมือนว่าหมู่บ้านนั้นจะถูกละทิ้งไปเสียแล้ว อ่ะ แป๊บนึง รู้ทางเข้าปราสาท
ไมเซอร์คุณเป็นอย่างไร มีหลายสิ่งหลายอย่างเกิดขึ้นตั้งแต่ครั้งล่าสุดที่คุณไปที่พระราชวัง มีสิ่งเลวร้ายเกิดขึ้นหรือไม่ ดยุคแห่งเอสตา ความอัปยศนั้นกำลังแบล็กเมลฉัน แบล็กเมลไมสเตอร์ ใช่ เขาดูเหมือนผู้ชายประเภทที่ยอมทำทุกอย่างเพื่อให้ลูกสาวแต่งงานกับฉัน ปัญหาคือว่า เนื่องจากเขามาจากราชสำนักอาเบอร์โต ผู้โง่เขลาก็ขึ้นอยู่กับเขาเช่นกัน สิ่งที่แน่นอนที่สุดคือเขาโน้มน้าวให้กษัตริย์ออกคำสั่งอภิเษกสมรส ดังนั้นคำตอบของคุณคืออะไร ก็ ฉันว่าฉันมีแฟนแล้วซึ่งฉันจะแต่งงาน แต่คุณยังไม่ได้ ฉันเดาว่ามันเป็นปัญหาภายในทำไมเขาถึงทำอย่างนั้น ทำเป็นเรื่องโกหกที่ไม่ช้าก็เร็วจะถูกค้นพบและดยุคไม่ถูกหลอกง่ายขนาดนั้น นั่นเป็นเหตุผลว่าทำไมถึงไม่มีแฟน ฉันก็ต้องหาให้ได้ ฉันคิดว่าผู้ชายคนนั้นกำลังทำอะไรอยู่ ดูเหมือนว่าเขากำลังพยายามทำอะไรบางอย่างกับวาเลนเซีย วาเลนเซียไม่ใช่ศัตรูของเรา ความตั้งใจของเขาเหมือนบอกว่าชัดเจน
ไฟอ่ะ พระเจ้า มันเป็นเรื่องร้ายแรง บ้านลุกไฟไหม้
นางเอสนิสโปรดผ่อนคลายและเจาะจงมากขึ้น ไฟอะไร ดีกว่านี้ยังไงก็เป็นเมืองร้าง
นี่ไม่ใช่เวลามาพูดอะไรแบบนั้น จิมเห็นแมรี่เข้ามาในฟาร์ม ฉันกำลังพูดถึงผู้หญิงที่มาเยือนปราสาทและลอร์ดของเราขับไล่ออกไป
พระเจ้า ฉันแค่อยากจุดไฟเล็ก ๆ เพื่อเรียกร้องความสนใจ ไม่คิดว่าจะกลายเป็นไฟ ฉันหายใจไม่ออก ฉันต้องรีบออกไปจากที่นี่ มีปัญหาอะไร ทางออกถูกขวาง มีกำแพงอยู่ข้างหลัง และมันไม่ยอมให้ฉันออกไป ท้ายที่สุดแล้ว ฉันไม่สามารถบรรลุสิ่งใดได้เลย ฉันจะล้มแบบนี้ไม่ได้ อ้า อ้า ฉันเพิ่งอายุสิบแปด เมื่อไหร่จบงานนี้ คิดจะออกจากหมู่บ้านไปใช้ชีวิตอิสระ ฉันทำงานหนักมาหลายปีแล้ว แล้วชีวิตของฉันจะจบลงแบบนี้ ถ้าไม่ใช่คนนี้ ฉันคงตายคากองไฟ
คุณช่างกล้าทำให้ทรัพย์สินของฉันติดไฟ คุณพร้อมที่จะจ่ายราคาหรือไม่
เอ๊ะ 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 เดี๋ยวนะ เขาบอกว่าเป็นของเขาเหรอ แปลว่าผู้ชายคนนี้คือ